ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษตามปฏิทินโหราศาสตร์นิรายนวิธีลาหิรี ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เป็นระยะเวลา 1 ปี ส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนากุมภ์มาติดตามฟังกันค่ะ ดาวพฤหัสบดีครองราศีมีนเรือนกดุมภะซึ่งหมายถึงทรัพย์สินเงินทอง การแสวงหารายได้ การทำมาหากิน พฤหัสอีกดวงหนึ่งครองราศีธนู เรือนลาภะซึ่งหมายถึงโชคลาภ เงินทอง เงินพิเศษ โบนัส สิ่งที่ได้มา เป้าหมายความสำเร็จหรือลาภผล ส่วนราศีเมษคือเรือนสหัชชะ หมายถึงสังคมเพื่อนฝูง พี่น้องเพื่อนร่วมงาน การเดินทาง การประสานงาน การติดต่อสื่อสารพูดคุย การสมาคมต่างๆ หรือหมายถึงธุรกิจการขนส่ง การเป็นนายหน้าค้าขายต่างๆ เมื่อดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงิน การทำมาหากินและโชคลาภ โคจรเข้าสู่ราศีเมษเรือนการตลาดการติดต่อสื่อสารการประสานงาน ได้ตำแหน่งราชาโชค และได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ชาวกุมจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการประสานงาน การพูดคุย การเจรจา การเป็นนายหน้าติดต่อค้าขาย จะมีความสะดวกราบรื่น ธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จและมีรายได้มากขึ้น ผู้ใหญ่และเพื่อนฝูงพี่น้องจะรักใคร่เอ็นดูและให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี คุณจะมีเสน่ห์และเด่นดังในหมู่เพื่อนฝูง หรือสาธารณชนทั่วไป ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อหรือออนไลน์ คุณจะประสบความสำเร็จ ได้รับความนิยมโดดเด่นขึ้นมาพร้อมกับเงินทองที่มากขึ้นด้วยค่ะ ธุรกิจการค้าของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขยับขยายตลาดจะกว้างขึ้นเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก ส่วนคนที่ทำงานประจำปีนี้จะเป็นปีที่คุณมีเสน่ห์เจ้านายเพื่อนฝูงรักใคร่การติดต่อประสานงานใดๆได้รับผลดีและประสบความสำเร็จสะดวกราบรื่นค่ะ เป็นปีที่ชาวกุมมีความโดดเด่นและมีโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวการทำมาหากิน ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองในธุรกิจการค้าเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว ขอให้ชาวกุมโชคดีนะคะ